คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งมิถุนายนหกสี่มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ ก็มาจากสำนักหนุ่มตาคลีเป็นข้อมูลบนสำนักแอดใบเขียวเป็นชุดสองตัวสำนักของอาจารย์นรารินทร์เป็นชุดเต็มชุดสามตัวสองตัวครับ และสำนักแอดใบส้มเป็นชุดสองตัวครับ เรามาดูสำนักแรกกันก่อนเลยครับ ก็เป็นสำนักแอดใบส้มคำนวณสูตรใหม่งวดหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่ก็ให้ชุดสองตัวสอง สาม ห้า ห้า สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด แปด เก้า สี่ขอให้โชคดีมีโชคแอดใบส้มขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดใบส้มครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของอาจารย์นรารินทร์ ก็ให้ชุดสามตัวบนสองตัวบนล่างมาครับ สามตัวบนหก สาม ห้า ห้า สาม สี่ เจ็ด ห้า สาม หก สอง สี่ หก สอง ห้า สองตัวบนล่าง สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม เก้า สอง ห้า สอง หกวิ่งรูดบนล่างอาจารย์นรารินทร์ฟันที่เลขสามรองเลขสองครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์นรารินทร์ครับ สำนักต่อมาครับ ก็เป็นสำนักของแอดใบเขียวคำนวณสูตรใหม่งวดหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่ให้ชุดสองตัวหก ห้า หก หก หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สี่ หก เก้า หกขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดใบเขียวครับ สำนักต่อมาก็เป็นสำนักของหนุ่มตาคลีหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่ให้เลขวิ่งบนเป็นเลขเจ็ดครับ ตัวเดียวเน้นๆเลยครับชุดฟันธงสี่ ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด ห้า สี่ชุดเบิ้ลเจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ชุดรองสาม แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สาม เจ็ดครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลหนุ่มตาคลีครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีมีชัยในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่ทุกทุกท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ